สวัสดีค่ะพี่น้อง ล่ะก็มาพ้อกันอีกแล้วกับข่าวนี้ ความใจดีเป็นเหตุ คนเนรคุณมันก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือยายคนนี้เพิ่นอายุ 46 ปี เพิ่นได้แบ่งที่ของเพิ่นนี่ ให้ชาวบ้านผู้หนึ่งที่บ่มีบัตรประชาชน ได้เข้ามาสร้างขนำอยู่ในเฮือนของเพิ่น อยู่ในพื้นที่ของเพิ่น ขนำของคนใต้เขาก็แปลว่ากระท่อมบ้านเฮานั่นล่ะ มาสร้างกระท่อมอยู่ บัดทีนี้เมียของผู้ก่อเหตุนี่ ได้มีการนินทายายผู้เป็นเจ้าของที่เนี่ย บ่ฮู้ว่านินทากันในอีท่าใด แต่ว่าเหมือนได้มีการไปซอผัว ไปเว้าบอกผัว บัดนี้ผัวก็กินเหล้าเมาพอดี บวกกับอันยายเจ้าของที่นี่เข้าไป ก็เลยเกิดเหตุใช้มีดแทงพี่น้อง ดับคาที่ตายสนิทเลย และอันลูกสาวนี่กรีดร้องเลยว่าแม่เฮ็ดอิหยังให้ ก็ว่าดีนำเนาะ หันบ้านเฮาก็ว่าดีนำอย่างคักล่ะ เสียสละที่ให้ปลูกกระท่อมอยู่ ก็ถือว่าเขามีบุญคุณ แต่อันนี้เนรคุณเขา บัดนี้ก็ได้มีการหลบหนีแล้ว แต่ตำรวจเพิ่นคาดว่าหลบหนีได้บ่ไกล เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่บ่มีบัตรประชาชนพี่น้อง ก็จะเอาเรือนี่หนี แต่เรือมันล่ม เรือมันล่ม คนเนรคุณมันหนักพี่น้อง มันหนัก เขาก็เลยดึงเอาไว้ คิดว่าอีกบ่โดนคงสิได้ตัวของทั้งสองคน ทั้งสองผัวเมียคู่นี้ อยากฮู้คือกันว่าจิตใจเฮ็ดได้นำอิหยัง จั่งกล้าเนรคุณเขาจั่งซั้น ผู้เป็นเมียเป็นหยังคือกล้าไปนั่งนินถอกนินทาเขาแบบนั้น เห็นลางคนเขาคอมเมนต์กันเข้ามาว่าคนสันดานเนรคุณนี่มันก็มีหลาย หลายคนเขาบอกว่าเขาเคยซ่อยเหลือให้เฮ็ดกระท่อมอยู่คือกัน แต่ว่าคนพวกนี้มันบ่สำนึกเห็นบุญคุณ มันก็วันดีคืนดีมันก็มา เมื่อว่าเขามาในเฮือนในซานของเขา แล้วก็มารื้อตู้หยอกตู้เย็น เอาหมูเอานั่นเอานี่ไปกิน จั่งซี้มันก็บ่สมควรเด้พี่น้อง ผู้ใดเขาดีนำเฮา เฮาควรสิแพงสิฮักเขา ฮักเขาเอาไว้ เพราะว่าน้อยคนที่สิมาใจดี น้อยคนที่สิมาเอ็นดู เนาะ น้อยๆ เด้อพี่น้อง หันเขาฮักเขาเอ็นดู เขาซ่อยเหลือ ก็ให้ฮักให้แพงเขาเอาไว้ ให้ฮู้จักสำนอกสำนึกแหน่จักเล็กน้อย ถึงบ่มีอิหยังตอบแทนให้ แต่ก็อย่าไปเฮ็ดบ่ดีกับเขา ถ้าสมมุติมื้อใดมื้อหนึ่งรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบ หรือเขาบ่ดีนำ กะให้หาหม่องไปซะ อย่าไปหาผิดหาพาลกัน อย่างน้อยมื้อหนึ่งก็เคยได้รับบุญคุณจากเขา ได้รับความมีน้ำจอกน้ำใจจากเขา เนาะพี่น้อง